สวัสดีทุกคนด้วยครับผมซีซั่นที่แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับบาริโอนิกตาบอดนะผมรูซิติกบาริโอนิกฮะและตอนนี้ครับผมตัวใหม่ซีซั่นนี้เข้ามาแล้วนะผมนั่นก็คือเจ้าบิ๊กอีตีนะผมว้าวนี่เลยครับผม โอ้โหนี่10 ปีแล้วเหรอเดี๋ยวนะเกมนี้มัน10 ปีแล้วเหรอทุกคนถามจริงๆ หรือว่ามันพูดถึง Jurassic World โดยรวมโอ้โหแล้วดูซองดิดูดิได้ตัวดิมีลูซิติกด้วยมี ตุ๊กแกน้ำ3ชีวิต คือมีหมดอะเดอะสไปโนดาโคเวเตอร์เบต้าผมเจ้าไก่โต้ง โอ้โหซองมีแต่ดีๆครับผมทุกคนละ 5,000 แต้มเท่านั้นดูตัวดิคือแบบ <laughs> อย่าไปเลื่อนเยอะอย่าไปเลื่อนเยอะโอ้โหบิ๊กอีจีนะผมทุกคนว้าวว้าวโคตรเท่เลยเว้ยเอาจริงๆเหมือนป้าเล็กซี่นะแต่ดูแบบมีแบบรอยแผลอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวพี่จะต้องรีบรีวิวเลยครับผมทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเก็บแต้มแค่ 5,000 เท่านั้นนะผมใครอยากได้นะผม 5,000 แต้มเท่านั้นไม่จัดไม่ได้แล้วนะผมใช่ไหม 5,000 แต้มโอ้ยรอบนี้พี่ต้องรีวิวว่ะทุกคนโอเคอันนี้พี่เพิ่งเข้าเกมมาใหม่ๆสดๆนะผมก็จะเห็นว่าเวลาพี่เข้ามาพี่ก็จะรับของนู่นนี่นั่นครับผม ก็โอเคเนี่ยก็มาเก็บเนื้อตรงนี้นะเนื้อเวลาช่วงหลังๆมันไม่ค่อยได้ใช้ครับผมแล้วก็เก็บเหรียญปึ้ง กลายเป็นโกโก้ครันโอ้โหอย่างเยอะเป็นไง <laughs> ไดโนเสาร์บ้านพี่มีเยอะไงแล้วก็มาแลกนี่ของดงเรือครับผมทุกคนทำแบบนี้นะทุกวันครับผม อันนี้ไม่คุ้มสำหรับพี่ไม่ค่อยคุ้มเพราะพี่ไปแลกใบทองมาใช้แบบ JW ไปแลกมาครับผม เฮ้ย51 ล้านเงินทองแลกกับเนื้อ29 ล้านว้าว ว้าวโอ้โห <laughs> เก็บไว้ดีกว่าไหมเดี๋ยวนะเผื่อมีแพ็คที่ต้องใช้เงินทองตีโอเคทุกคนมาเดี๋ยววันนี้ครับผมมันจะมีแพ็คอะไรมาหรือเปล่าโอ้แพ็คพวกนี้เราตีไว้แล้วโอ้โหแพ็คใหม่ครับผมทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปหวดแพ็ค Nesting Ground กันนะผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม บังคับหน้าผมไม่ใช้นกหนึ่งตัวเนาะแล้วก็จะได้เจ้านกเหมือนกันนะผมดูดิมีสิทธิ์ลุ้น regen 1กับ regen 2เท่านั้นนะผม super rare คุณไม่ต้องลุ้นฮะคุณไม่ต้องลุ้นครับผมแต่คุณก็ต้องมาลุ้นว่าคุณจะได้เกลือ regen 1หรือเปล่าครับผมแต่สำหรับผู้เล่นใหม่พี่ว่าถูกใจกันแน่นอนเพราะว่า regen 1ยังไม่ครบไงทุกคนโอเคบังคับใช้นกหนึ่งตัวผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม ถือดึมถือว่าจะว่า6ชีวิตอีกแล้วครับท่าน จริงๆมันต้องเอาตัวแบบโหดๆไปไหมมันจำเป็นขนาดนั้นไหมวะพี่ไม่เข้าใจ ประมาณนี้ก็พอเนาะมาจัดครับผม <laughs> เขาก็บอกให้ใจนกหนึ่งตัวปะมี่ ไอ้นี่ก็ไปจำอะไรเลยเอาล่ะทุกคนโอ้โหเนี่ยพี่ต้องใช้ตัวขนาดนี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้ไอ้ว่าโอ้โหมันจะใช้ตัว ตัวมันจะมาประมาณไหนเราก็ไม่รู้ไงเพิ่งเข้ามาบับเรียบร้อยครับผม งั้นทุกคนก็ดูของพี่ไปแล้วกัน งั้นทุกคนก็ดูของพี่ไปแล้วกันนะผมจะได้รู้ว่าตัวมันมาประมาณไหนครับผมก็ประมาณนี้แหละตามที่เห็นครับผมแต่ผู้เล่นใหม่อาจจะเหนื่อยในการล่าหน่อยนะครับผมแล้วก็โอ้โหอะไรตุ๊กแกน้ำ ตุ๊กแกน้ำทำอะไรของเองเนี่ยไป นอน บับเรียบร้อย เรียงคิวกันเข้ามามาราดิโลโฟซอรัสมาแล้วสองมาจังหวะนี้พี่2 ต่อ 2โอ้ แพ็คเบาๆอย่างนี้พี่ต้องพากไหมเนี่ย แบบว่านั่งเฉยๆแล้วกดเลยได้ไหม <laughs> นั่งเฉยๆแล้วกดเลยได้ไหมโอ้ชิปแล้วทำไมตัวเอาตัวโหดเกินเอา ยังมีหน้ามากันอีก เนี่ยแค่สกอร์เปียนเล็กตัวเดียวพวกแกจะตบค่าได้ไหมถามจริงๆแกจะเก็บค่าได้ไหมสกอร์เปียนเล็กตัวเดียวเนี่ยก็พอเนี่ยโอ้โหแล้วตัวไปการสามนะเพื่ออะไรวะเนี่ยไปนอนบักเรียบร้อย แพ็คแบบนี้สกอร์เปียนเล็กตัวเดียวก็พอแพ็ค easy เกินเอาละมาริโพเซราฟิส อ่ะจ้าสี่ด้วยสี่ด้วยเป็นไงเล่าดีนะตุกันสามเอาละงั้นก็ได้เวลาไปนอนของแกแล้วไป นอนตัวต่อไปอะโมมาต้าไม่มีปัญหาแค่ตัวเดียวดิ AI แกยังทำอะไรข้าไม่ได้เลยก็คิดดูเอาละแล้วตอนนี้อาโมมาต้ามีสี่ตบตีครับผมสวยงาม กินพืชอยู่ท้ายๆแบบนี้ก็หวานหมูครับผมทุกคนไป นอน บับเรียบร้อย โอ้สงสาร AI จริงๆเลยว่ะ คือแบบ <laughs> พี่ต้องใช้ตัวขนาดนี้เลยเพราะว่ามันให้ใช้ทั้งสาม มันให้ใช้ทั้งสามตัวไม่น่าจะขนาดนี้ใช่ไหมไป นอน ว้า เงี้ยมปึ๊บปึ๊บตามไม่ตายกระโดดปุ๊บโยนกระโดดขย้ำปั๊บเรียบร้อยไม่ใช่อินโดแรปเตอร์ป่ะมี่ <laughs> มันใช้หางฟาดโอเคจบไปในรอบแรกครับผมวู้ easy เกิน บอกแค่นี้เลยว่า easy เกิน โอ้โหรอบสองจัดว่าบังคับให้ใช้นกอีกแก บังคับให้ใช้นกหนึ่งตัวอีกแกทุกคนโอ้โห บอกเลยว่าตาลาล่า อ่ะเนี่ยมันบังคับให้ใช้นกหนึ่งสองเอาสองตัวเลยเอาตัวให้สองตัวเลยอ่ะไปจัดครับผม บังคับหนึ่งตัวให้สอง เดี๋ยวจะหาว่า ไม่กล้าพอนะ AI นะเดี๋ยวจะหาว่าตัวไม่กล้าพอ เอาให้มันชนะแล้วก็เป็นเล็กตัวเดียวเอาให้มันได้ก่อนทุกคนคือแบบ แพ็คเบาๆแบบนี้ บับเรียบร้อย easy win อ่ะ มันก็ easy win เกินคาโนมา นี่กอไปเลยได้ไหม <laughs> ปามี่ตูไม่ได้ดูคลิปอยู่ตูไม่ได้ดูคลิปตูอัดคลิปอยู่โอเค2มา คือแบบ เบาๆแบบนี้เพื่อนก็คงไม่ดูอ่ะเพื่อนก็คงกอไปตอนที่ตูเปิดซองนั่นแหละบัตเรียบร้อยพวกแกทำให้ฉันดูแย่รู้ไหม AI แกทำให้ฉันดูแย่ เอาละ2มาจังหวะนี้มี2ตบ2มี2ตบ2ครับผมโอเค ไม่เข้า ฟึบไป หนอนวันพันบับเรียบร้อยนี่นกพี่เอามาแบบเสริมบารมีเฉยๆนะเนี่ย <laughs> มันไม่ต้องช่วยอะไรหรอกมันไม่จำเป็นมันไม่จำเป็น3อ่ะจังหวะนี้มี3ตบ1เลยครับผมเป็นไงล่ะเริ่มจะจำเป็นแล้วใช่ไหม โอเคทุกคนพี่ต้องบอกก่อนว่าไอข้อความเว็บเว้ยเมื่อวานมันไม่ยอมมาพี่ก็รอพี่จะรอลบไงมันไม่มามันมาตอนเที่ยงเว้ยคือแบบมารัวๆเลยอ่ะแหมคิดจะมาตอนที่คิดว่าเฮ้ยตูจะไม่เห็นข้อความใช่ไหมเดี๋ยวตูก็เข้าไปลบอยู่ดีนะไอ้พวกข้อความเว็บทั้งหลายไอ้พวกนี้มันร้าย มันมีการแบบเปลี่ยนภาษาด้วยนะขนาดพี่ไปแบนที่มันพิมพ์นะแบบเป๊ะๆแบบนั้นเลยมันยังเปลี่ยนภาษาใส่พี่อ่ะบับเรียบร้อยไม่รู้เลข3มันใส่อะไรครับผมมันเป็น3แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เกมครับผมนั่นแหละมันเลยทำให้แบบหลุดข้อความที่เราบล็อกไปครับผมจริงๆพี่บล็อกนะบล็อกแล้วแต่บล็อกไม่อยู่อะไอ้พวกนี้น่าเกลียดน่าเกลียดไม่แพ้ AI หรอกเพราะพวกมันก็เป็น AI บอทเหมือนกันครับผมทุกคน <laughs> นี่เป็นไงตัวบนรามมายัน AI เกมนี้เลยไปโน โอเคแหละตัวบ่นเยอะเกินไปตัวเลยจำแต้มไม่ได้เพื่อนแต่เอาจริงๆอ่ะ แค่พวกแก7ตัวเนี่ยให้ชนะสกอร์เปียสตัวเดียวเนี่ย ตัวใช้ตัวเดียวก็พอเนี่ย เหมือนกับมาแข่งกับเราตัวเดียวอ่ะมันยังทำไม่ได้เลยทุกคนมันยังเอาชนะพี่ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหสุดจริงๆอ่ะ บับเรียบร้อยเรียงคิวกันเข้ามาและมาละครับผมไทแรโนโรโฟซอลมาแล้วเอารามี4ตบ4ครับผมจังหวะนี้มี4ห้วยคำรามมาแล้วมี4ตบ0ไปเลย เหมือนมันได้ยินว่าเราอ่ะอยากให้ตัวเดียวก็พอใช้แค่ตัวเดียวก็พอแล้วยังไงล่ะ AI น้อยโอ้ยมี6แต้มเข้ามาแล้วทำท่ามี6ทำท่ามี6จับกบหรือเปล่าโอ้ยมี6ไม่จับกบครับผมแต่มันตบเข้ามาแล้วโอเค ตัวพูดเองแหละว่าแค่ตัวเดียวพวกแกยังไม่มีปัญญาชนะเลยอ่ะ แล้วมันก็คือเรื่องจริงเว้ยเพื่อนไป นอน บักเรียบร้อยไปดิ เดี๋ยวรอบหน้าตูจัดนกให้3ตัวเลย ให้ตัวนกมาตัวเดียวใช่ไหมเดี๋ยวตูจัดให้3ตัวเลยเอาแบบเน้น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 ไปเลยโอ้โหแล้วไม่ตบซะด้วยเก็บไว้ทำไมล่ะครับพี่ไป นอนฟึบมาผม มัดกระโดดขย้ำแล้วแล้วก็กัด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 โยนแล้วก็ฟาดหางเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม easy เกิน พี่ก็ยังยืนยันว่า easy จริงๆ easy อยู่ดีเลยฮะทุกคนและรอบท้ายจัดมา ไม่มีปัญหา <laughs> อย่างเงี้ยมีปัญหาพอไหมนก เนี่ยใช้นกก็ได้อ่ะเนี่ยใช้นกแบบเบาๆเลยใช้นกแบบเบาๆเลยปะจัดครับผม คือมันบังคับให้ใช้นกตัวเดียว นี่แหละตัวเดียวตัวเดียวให้ดูเลยเนี่ยนกตัวเดียว <laughs> ขอโทษนะที่พี่เมเทียมันตึงไปหน่อยอ่ะมันตึงไปหน่อยเพื่อนขอโทษนะปึ๊บบับเรียบร้อยโอ้โหสุดจัดสุดจริงอ่ะ และเจอแบบนี้ครับผม AI บอก อย่ามาซะเลยดีกว่าเดี๋ยวตู้ให้ซองเดี๋ยวตู้ให้ซองไปอย่างดีๆเลย <laughs> AI คนเรามันต้องสู้เข้าใจไหม ที่เกนะเมื่อก่อนในแพ็คเงินเขียวสุดที่รักยิ่งน่ะโอ้โหเอาตัวมาแบบว่าตูนี่ทำอะไรไม่ได้เลยหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลัง ตูยังทนสู้มาจนถึงป่านนี้เลยจนที่แพ็คเงินเขียวมันหายไปแล้วตอนเนี้ยมันหายไปแล้วแพ็คเงินเขียวสุดที่รักยิ่งใครจะมาดูนะก็ได้ดูแบบว่าคลิปเก่าๆเท่านั้นแหละใช่ไหม มันเป็นแพ็คตำนานครับผมทุกคน ตำนานจะจัดนะและตอนนี้ครับผม AI ไม่อยากจะตบตูแล้วหุยมี6ด้วยเก็บ6ไว้ในใจเก็บ6ไว้ในใจแล้วตบมันแล้วไม่ตบโอ้โห คือมันเก็บ8หรือเปล่าวะทุกคน รอบนี้พี่ใช้ตัวเดียวไม่น่าจะอยู่ <laughs> เหมือนไม่น่าจะอยู่แล้วครับผมทุกคน ตัวเดียวเหมือนจะเอามันไม่อยู่แล้วแต่เราเอานกมาตะมาสี่เฮ้ย คืออะไรวะมี8ตบ6คืออะไรวะ แสดงว่า มันต้องหลุดการคำนวณไป1ไปโอเคสวยงามตูกะแล้วว่าต้องการ2โอเคมาราซุปเปอร์ซอรัสมาแล้วเอ้า โอ้ยไอ้กินพืชมันชนะนกนี่หว่าตูก็ไป <laughs> ตัวลืมไปไหนวะเนี่ย กินพืชมันชนะนก ตูก็นึกว่ามันแพ้ท่าตูก็เล็งอย่างดีเลยทุกคน มี6ไม้จังหวะนี้มี6ไม้มี6หรือเปล่าเรา ตูเริ่มจะเบื่อเองแล้วนะ AI คือมันเป็นอะไรมันตบยากตบเย็นขนาดนั้นเลยเหรอแค่จะตบตูเข้ามาเนี่ย โอ้โหคือมันต้องมี8แต้มเหรอมันถึงจะพอใจแบบมันถึงจะน่าตบตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห สะกิดมาสะกิดแล้วสะกิดอีกเมเทียบอกจะไม่ทน จะไม่ทนได้เวลาไป นอนนอนต่อไม่รอไม่รอแล้วนะโอเคและลงมาเมเทียรองมาแล้ว เอารามี4ตบ4รอบนี้ตบนะถ้าเก็บชาร์จตบนะถ้าเฮ้ยทำอะไรเขาไม่ได้เลยจริงๆฮะ AI ตอนนี้ มันไม่อยากจะตบนั้นตบให้มันก่อนแล้วกันไป สวยสวยงามเป็นไงล่ะเจอตัวเสย เอาละแล้วครึ่งหมกครึ่งน้ำอกอุยลายเสือมาแล้วตอนนี้เหลือ3ตัวเท่านั้นครับผมต่อจากไทราโนโรโฟซอก็อีกตัวหนึ่งก็จบแล้ว และพี่จะยื้อไว้ได้หรือเปล่าครับผมจังหวะนี้พี่เมเทียตัวเดียวนั้นจะเก็บ7ได้หรือเปล่านี่คือการต่อสู้แบบ1ต่อ7นะฮะไม่ใช่3ต่อ7แต่อย่างใด1ต่อ7ตั้งแต่รอบแรกแล้วเราก็เอาตัวโหดก็จริงแต่ขอโทษด้วยมันต้องปกป้องมันต้องปก ก่อนหน้านี้เห็นตบ6ไม่ใช่เหรอ <laughs> ก่อนหน้านี้เห็นตบ6ไม่ใช่เหรอแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไป นอนฟึบฟึบ บับเรียบร้อย เอาละว่าไดโนโลโฟซอมาแล้วและตัวสุดท้ายไปกินพืชด้วยครับผมจังหวะนี้ขอร้องโอ้โหขอร้องใครวะทุกขอร้องใครวะทุกคน โอ้ยไอ จะตบก็ตบเถอะ <laughs> นี่1ต่อ7ไม่อยู่แล้วฮะรอบได้โอ้โหแล้วตบ7ครับผมได้ไม่ตายว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วง่ำกัดหน้าตูแล้ว ยังอยู่ได้ <laughs> โอ้โหเหลือแค่ติ่งเขาเรียกเหลือแค่ติ่งยังอยู่ได้ไป นอนเป็นไงอ่ะพี่เมเดียเอาสุด เอาสุดอยู่แล้วเอาสุดไม่เอาทรงอยู่แล้วครับผมโอเคและตัวสุดท้ายพาราโซล่ามาแล้ว เป็นไง1ต่อ7ไหมทุกคน <laughs> 1ต่อ7ว่ะขอโทษด้วยโอเคแบบนี้ก็สวยงามครับผมพี่เมเทีย ส่งมันลงไปนอนไป นอนมันต้องตึงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย นี่พี่เล่นเหมือนมีตัวเดียวเลยนะโอเคจบไปในรอบตายครับผมสวยงามครับผม สวยจริงรอบนี้สวยจริงฮะฉิวเฉียดแต่ก็เฉียดฉิวได้ ก็ยังรอดมาอยู่และเดี๋ยวค้างแบบนี้เรียบโอ้โหแล้วทำไมช่วงรับส่งรับการ์ดมันต้องเด้งออกตลอดด้วยวะโอ้โหแล้วดูตูได้ดิได้มาทั้งแรทั้งรีเจนเลยอะ <laughs> เพื่ออะไรมันทำกับตูอย่างนี้เพื่ออะไรเฮ้ยแม่ตูลุ้นบ้างเลยหรือไงโอ้โห บ้าเอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหมันไม่ให้พี่ลุ้นเลยแล้วเมื่อกี้คือแบบอยู่ดีๆก็บึ้มมาเลยโอเคทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปนะผมซีซั่นนี้อย่าลืมเก็บเลยนะตัวใหม่ด้วยนะผมฉลอง10ปีนะซีซั่นนี้ฉลอง10ปีเลยครับผม The Big ET มาถึงคุณแล้วครับผมได้กันทุกคนนะถ้าใครเล่นช่วงนี้แบบว่าเพิ่งมาเล่นเลยเนี่ยเหมือนจะได้ป้าเล็กซี่ไหมใช่ไหมเหมือนจะได้ป้าเล็กซี่ก่อนไม่ได้ตัวซีซั่นเนี่ยนะโอ้โหโคตรเสียดายเลยครับผมนะใครเก็บไม่ได้ด้วยเนาะยังไงก็โอเคอย่าลืมเก็บกันด้วยครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม